สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บอลวันนี้กับบีแหลมสิงห์ครับ วันนี้ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญเลยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอินเตอร์มิลานนะครับ ซึ่งจะเตะกันในเวลาตีสองที่อาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมในอิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับ วันนี้ก็ฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันเรียกว่ามากันครบทุกคนเลยครับวันนี้ทางแอด จี เอ็ม สามสิบสาม เชื่อว่าทุกคนเนี่ยวิเคราะห์หมดแน่ๆครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหมันตื่นเต้นเร้าใจสยองขวัญแน่ครับแมนซิตี้ลุ้นแชมป์สมัยแรกส่วนอินเตอร์ลุ้นแชมป์สมัยที่สี่นะครับ ความยิ่งใหญ่แน่นอนอินเตอร์มันใหญ่กว่าอยู่แล้วครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันฟุตบอลเนี่ยก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วมันด้วยฟอร์มการเล่นเนี่ย เขา ถ้วยเนี่ยมันเคยเลือกทีม แต่ปัจจุบันนี้ทีมมันอาจจะเลือกถ้วยก็ได้เพราะนั้นแล้วเกมนี้อยากให้จับตาดูวิธีการของซิตี้นะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่จะลงสนามเนี่ยมันออกมาในสไตล์หลังสามเพราะว่าอีกคนนึงก็คือสโตนเนี่ยจะขยับขึ้นไปเล่นร่วมกับโรดี้ ในการเล่นในลักษณะแบบนี้เนี่ยวิธีการตอนแรกเนี่ยมันเป็นแผนการเล่นของตัวของริโก้ลูวิส ต่อเนื่องด้วยคลายวอลเกอร์เซโกโกเมสจอการเซโลในตอนนั้นเล่นไม่ได้นะครับสุดท้ายกลายเป็น invert มันก็จะไม่ใช่ invert เพราะว่าวิธีการเล่นของสโตนคือขยับขึ้นไปเหมือนแบบเป็น stop ที่อยู่ข้างหน้า stopper ที่อยู่ข้างหน้าของรูเบนดิอาส แต่เป็น stopper ที่สามารถขยับขึ้นบนเลยโรดี้เข้าไปเสริมตำแหน่งการวิ่งของเควินเดอบรอยนี่คือจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจแล้วขณะเดียวกันอินเตอร์เองเนี่ยนะครับแผนของอินเตอร์หลังก็ถ้าจะชนกันเลยคือสาม ห้า สอง ทีนี้สองคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือตัวบล็อกเซนเตอร์แบ็กสองคนเนี่ยนะฮะที่เล่น stop ก็คือทางมาเตโอดาเมียนกับอเลซานโดบาสโตนีมันก็จะชนตรงๆกับ ตัวของอิลคายกุนกันแล้วก็ทางเควินเดอบรอย ขณะเดียวกันไอตัวที่อยู่บล็อกข้างบนก็คือตัวของชาฮาโนกรูแล้วก็บาเลล่าเนี่ยมันก็จะชนตรงๆอีกอ่ะกับโรดี้แล้วก็ชนตรงๆกับสโตนครับโอ้โหตรงนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับสำหรับแผนที่จะต้องใช้แล้วก็ขยี้กันในคืนวันนี้นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้เอเดซอนโมราเอสเป็นผู้รักษาประตูครับกองหลังมีคลายวอลเกอร์รูเบนดิอาสแล้วก็มานูเอลอาคันจีมิดฟิลด์โรดี้ครับคู่กับทาง จอห์นสโตนตรงขยับขึ้นไปข้างบนครับแบร์นาโดซิลวาแจ็คกิลิชเควินเดบรอยแล้วก็อีกคนหนึ่งนะก็คืออิลคายกุนโดกันหน้าเป้าเออร์ลิงเบลฮาลันนะครับอินเตอร์มิลานครับสาม ห้า สองนะครับอองเดโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูครับกองหลังมาเตโอดาเมียนนะครับฟรานเชสโกอาแชบี้แล้วก็อเล็กซานโดบาสโตนีมิดฟิลด์ทั้งห้าคนนะครับวิงสองฝั่งครับก็คือแดนเซลดุมฟรีกับเฟเดริโกดิมาโกตรงกลางสามคนฮาคานชาฮาโนกรูนิโคโลบาเรล่าครับแล้วก็มาเซโลโบรโซวิชส่วนกองหน้าคู่คือเอเดนเชโกกับลาตาโรมาติเนส สูสีแต่ผมคิดว่าจบในเก้าสิบนาที แมนซิตี้จะเป็นแชมป์ครับสำหรับคู่นี้ฝาก ติดตามนะครับแอดที่ จี เอ็ม สามสิบสาม หลายท่านวิเคราะห์วิจารณ์ในวันนี้ไปฟังเขาวิเคราะห์กันสวัสดีครับ